วันนี้ครัวไทยมาถ่ายต้นคริสต์มาสนะคะ ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะคะ ครัวไทยมาถ่ายทำนะคะ ครัวไทยมาถ่ายทำนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ วันนี้ให้ FC ดูนะคะ FC ในช่องและ FC ต่างประเทศ และ FC ประเทศไทยนะคะ ให้ดูต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยค่ะ จะมาถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ให้คนมาดูต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นคริสต์มาสครัวไทยมาถ่ายทำต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นคริสต์มาสเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ครัวไทยมาถ่ายทำนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสค่ะ สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นบรรยากาศจัดทำอาหารนะคะ มาดูต้นคริสต์มาสสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสสวยนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ขอให้ FC ได้ดูต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะครัวไทยได้มาถ่ายทำต้นคริสต์มาสนะคะ ได้มาถ่ายทำนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราไป
สวยมากเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ เห็นไหมคะ ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต้นคริสต์มาส ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ มาถ่ายทำนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะครัวไทยได้มาถ่ายทำต้นคริสต์มาสสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวได้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แค่นี้นะคะ ขอให้ FC ทั่วโลก FC ประเทศไทยให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่ะ